สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ เริ่มต้นที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา และมีแปลง สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางวานะครับ สองแสนสองหมื่น บาท โอนให้ฟรีด้วยนะครับผม โฉนดครุฑแดง น้ำไฟมีที่หน้าที่เลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับผม มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยว ตำบลหนองโสนนะครับ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี กำหนดการโอนนะครับ สิบหก กันยายน หกสี่ ครับผม การโอนใส่ชื่อหลังโฉนดแล้วยื่นแบ่งนะครับ และรอรังวัดออกโฉนดประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ แล้วแต่คิวรังวัด ขอลูกค้าที่เข้าใจและรอได้นะครับผม หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วผมคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ จะเด้งขึ้นมา และยังมีพิกัด จี พี เอส ด้วยนะครับ ใส่ไว้ใต้คลิปแล้วเหมือนกันครับผม ลองจิ้มเข้าไปดูก่อนได้ครับ ดูทำเลดูสถานที่ก่อนได้ครับผมตาม จี พี เอส เลยนะครับพิกัด นะครับที่ดินแบ่งแล้วสวยๆครับผม 89,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้แล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ